ตรุษจีนนี้ KTC พากิน Shu Daxia ร้านชาบูหม่าล่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกงสีฟ้าฉายให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ
ขอ ร้าน
ร้านชาบูหม่าล่าระดับโลกมีมากกว่า
ที่
หกร้อย สาขาทั่วโลก ความอลังการเบอร์สุด มีการแสดงโชว์ให้ดูด้วยนะ กับโปรบัตรเครดิต KTC หนึ่ง รับฟรีกุ้งหยินหยาง หนึ่งที่มูลค่า สองร้อยสี่สิบแปด บาท สอง รับฟรี Shu Daxia Cat Voucher มูลค่า สี่ร้อย บาททานอาหารครบ
เมื่อ
สี่พัน บาท
สาม
และคะแนนรับเครดิตเงินคืน หนึ่งร้อย บาท เมื่อใช้ แปดร้อย คะแนน KTC Forever และนี่คือหม้อไฟหัวมังกร วันนี้เราเลือกน้ำซุปมา สาม ซุปหม่าล่าผัก
ซุป
ซุปกระเพาะปลา ซุปเล้งแซ่บ มาพร้อมกับวงแหวนมังกร เนื้อวากิวออสเตรเลีย และหมูคุโรบุตะ
เนื้อไทยไดเอทน่ากินแบบสุดๆ มีให้เลือกหลายส่วนเลย
ดอกลิ้นวัว เขาทำมาเป็นดอกกุหลาบสวยมาก แล้วนี่นี่ไส้เป็ดหิมะ เครื่องในสามสหาย ชิ้นใหญ่น่ากินมากๆ ตับหมูต้าเตา เอาไปลวกในซุปเล็กน้อย
เอา
แล้วเอามาจิ้มกับถั่วและพริกแบบนี้อร่อยสุดๆ
อ
กุ้งหยินหยาง พนักงานก็จะมาปั้นให้เป็นก้อนๆ ใส่น้ำซุปลงไปแบบนี้
ว้าว
อิ่มของคาวก็ต่อด้วยของหวานมาทานหมั่นโถทอด กรอบอร่อย
ร้านนี้เหมาะกับชวนแก๊งเพื่อนสุดๆ จุ่มเนื้อชน
ใครอยากสนุกห้ามพลาด อย่างวันเนี้ยวันเกิดของเรา เขาก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ด้วย คณะเชิดสิงโตมากันแบบจัดเต็ม พนักงานมากันเกือบหมดร้านเลย enjoy สุดๆ
แล้วก็มีชุดจีนให้ใส่ถ่ายรูปด้วยนะ
มุมถ่ายรูปก็เยอะ มาถ่ายรูปรับตรุษจีนรอรับอั่งเปาได้เลย ต้องมาที่นี่เลย Shu Daxia วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด